สาธุ หลังจากไหว้พระสวดมนต์แล้ว
หลังจากที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกัน โดยการนั่งสมาธิ เป็นเวลาประมาณ 5 นาที ให้เรานั่งท่าขัดสมาธิ เอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้าย ยืดตัวให้ตรง แล้วประนมมือขึ้น เพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อน ให้ว่าตามดังนี้ Ukāsa ukāsa. ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมี ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน 100 หนและ 1,000 หน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
สาธุ
ต่อไปให้เราค่อยๆ เอามือขวา วางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆ หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่า พุท หายใจออกภาวนา